มันก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับ อันลกหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งขึ้นน้ำเพิ่นค่ะ มาออกมาหน้านี่ล่ะจ้า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง จ้า ขอบคุณ มันขึ้นน้ำเพิ่นก็เลยเกิดดีนะพี่น้อง กะเทื่อสิได้เงินเพิ่นดอกจ้า พี่มาร์ค <laughs> เนาะค่ะเนาะ หลายๆที่รับนี่ปลูกอยู่นี่จะเป็น 5 ไร่ค่ะพี่น้อง 20 มื้อก็เกิดอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็เกิดดีอยู่จ้ะ คันฝนตกมากก็เอาหญ้าได้ค่ะพี่น้อง ดีมากๆจ้าพี่น้อง นี่ล่ะอายุการใช้งานของป่าอ้อยจารุวรรณเนาะค่ะ อยู่รอเถียงนี่ล่ะ มีใส่โซลาร์เซลล์ เบิ่งเนี่ยค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะ นี่ล่ะอ้อย 20 วันนะคะ เพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยค่ะ อายุอ้อยนี่ก็ 20 มื้อได้เนาะค่ะเนาะ มันก็จะเกิดแบบนี้จ้า เนี่ย ไปพู้นไปพู้นจ้า อยู่ข้างหลังจารุวรรณก็เริ่มเกิดหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะค่ะ มันมีอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็เกิดดีอยู่จ้ะ คันฝนตกมากก็เอาหญ้าได้ค่ะพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็จะ นี่ละอ้อย 20 วันนะคะ เพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยค่ะ อายุอ้อยนี่ก็ 20 มื้อได้เนาะค่ะเนาะ ข้างหลังนี่ก็จะ นี่ละอ้อย 20 วันนะคะ เพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยค่ะ อายุอ้อยนี่ก็ 20 มื้อได้เนาะค่ะเนาะ มันก็จะเกิดแบบนี้จ้า เนี่ย ไปพู้นไปพู้นจ้า อยู่ข้างหลังจารุวรรณก็เริ่มเกิดหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะค่ะ มันมี มันขึ้นน้ำเพิ่นก็เลยเกิดดีนะพี่น้อง กะเทื่อสิได้เงินเพิ่นดอกจ้า พี่มาร์ค <laughs> เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆมาสนับสนุนคลิปของจารุวรรณเนาะค่ะ คนสวนเนาะค่ะ เบิ่งนะคะพี่น้อง 20 วันนะคะ อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็เกิดดีอยู่จ้ะ คันฝนตกมากก็เอาหญ้าได้ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ นี่แหละพี่น้องจะอัปเดตป่าอ้อยเนาะ คนสวนม่วนอีหลี เฮ็ดอีหลีจ้า พอได้ใส่ได้สอย ทักทายกันหน้าเป็นๆหน้าสดๆเนาะค่ะพี่น้อง จารุวรรณกะบ่มีอีหยังแนะนำพี่น้องดอก กะมีแต่มาอัปเดตป่าอ้อยนี่ล่ะค่ะ เบิ่งนะคะ เบิ่ง เบิ่งนี่จ้า มันอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็เกิดดีอยู่จ้ะ คันฝนตกมากก็เอาหญ้าได้ค่ะพี่น้อง มันขึ้นน้ำเพิ่นก็เลยเกิดดีนะพี่น้อง กะเทื่อสิได้เงินเพิ่นดอกจ้า พี่มาร์ค <laughs> <laughs> เนาะค่ะเนาะ ดูค่ะ นี่แหละพี่น้องจะอัปเดตป่าอ้อยเนาะ คนสวนม่วนอีหลี เฮ็ดอีหลีจ้า พอได้ใช้ได้สอย ป่านี่ปลูกอยู่นี่จะเป็น 5 ไร่ค่ะพี่น้อง 20 มื้อก็เกิดหลายๆ ทีละอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็เกิดดีอยู่จ้ะ คันฝนตกมากก็เอาหญ้าได้ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ นี่แหละพี่น้องจะอัปเดตป่าอ้อยเนาะ คนสวนม่วนอีหลี เฮ็ดอีหลีจ้า พอได้ใช้ได้สอย มึงดู นี่มันก็จะ 20 มื้อเนาะค่ะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับเกิดแล้วล่ะ เพราะว่าขึ้นน้ำเอาเนาะ มันก็อันจะดีแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่งก็จะให้เบิ่ง พาย่างเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ร่องเพิ่นก็จะเกิดแบบนี้จ้า เนี่ย ไปพุ้น ไปพุ้นจ้า อยู่ข้างหลังจารุวรรณก็เริ่มเกิดหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะ มันมี ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนๆ มาสนับสนุนคลิปของจารุวรรณเนาะค่ะ คนสวนเนาะค่ะ เบิ่งนะคะพี่น้อง 20 วันนะคะ นี่ปลูกอยู่นี่จะเป็น 5 ไร่ค่ะพี่น้อง 20 มื้อก็เกิดอีกเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เพื่อนๆ นั่นล่ะจ้า โอเค <laughs> ทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งอัน ทักทายกันหน้าเป็นๆ หน้าสดๆ เนาะค่ะพี่น้อง จารุวรรณก็บ่มีอีหยังแนะนำพี่น้องดอก ก็มีแต่มาอัปเดตป่าอ้อยนี่ล่ะค่ะ เบิ่งนะคะ เบิ่งนี่จ้า เบิ่ง ก็เปิดการมองเห็นให้แน่ ทักทายเซฮัลโหล โดนๆ อีกเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เพื่อนๆ นั่นล่ะจ้า โอเค <laughs> ทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งอัน พอได้กินได้อยากเนาะ เฮาบ่มีอาชีพชาวนาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิอันผันตัวมาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็จักสิแนวใดดอกค่ะ พี่มากเอ้ย ก็เปิดการมองเห็นให้แน่ ทักทายเซฮัลโหล โดนๆ อันลกหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งขึ้นน้ำเพิ่นค่ะ มาออกมาหน้านี่ล่ะจ้า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง จ้า ขอบคุณ ดีมากๆ จ้าพี่น้อง นี่ล่ะอายุการใช้งานของป่าอ้อยจารุวรรณเนาะค่ะ อยู่รอเถียงนี่ล่ะ มีใส่โซลาร์เซลล์ เบิ่งเนี่ยค่ะ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาเนาะค่ะเนาะ สิพามาเบิ่งอ้อยปลูกได้ 20 มื้อจ้า ผลผลิตดี ทักทายกันหน้าเป็นๆ หน้าสดๆ เนาะค่ะพี่น้อง จารุวรรณก็บ่มีอีหยังแนะนำพี่น้องดอก ก็มีแต่มาอัปเดตป่าอ้อยนี่ล่ะค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เบิ่งนี่จ้า เบิ่งดู นี่มันก็จะ นี่20มื้อเนาะค่ะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเพื่อนๆที่รับดูค่ะ นี่แหละพี่น้องจะ อัปเดตป่าอ้อยเนาะ คนสวนมวนอีหลีเฮ็ดอีหลีจ้า พอได้ใส่ได้สอยมันก็จะเกิดแบบนี้จ้า เนี่ย ไปพูนไปพูนจ้า อยู่ข้างหลังจารุวรรณก็เริ่มเกิดหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะมันมีทักทายกันนาเป็นนาสดๆเนาะค่ะพี่น้อง จารุวรรณก็บ่มีอีหยังแนะนำพี่น้องดอกก็มีแตมาอัปเดตป่าอ้อยนี่แหละค่ะเบิ่งนะคะเบิ่งเบิ่งนี่จ้า มันอันลกหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งขึ้นน้ำเพิ่นค่ะ มาออกมาหน้านี่แหละจ้า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง จ้าขอบคุณพอได้กินได้อยากเนาะเฮาบ่มี อาชีพชาวนาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิอันผันตัวมาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็จักสีแนวใดดอกค่ะ พี่มากเอ้ย ข้างหลังนี่ก็จะนี่ละอ้อย20วันนะคะ เพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยค่ะ อายุอ้อยนี่ก็20มื้อได้เนาะค่ะเนาะ มันขึ้นน้ำเพิ่นก็เลยเกิดดีนะพี่น้อง กะเทียสิได้เงินเพิ่นดอกจ้า พี่มาก <laughs> เนาะค่ะเนาะดีเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณที่ เพื่อนๆนั่นละจ้า โอเค <laughs> ทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งอัน กับเปิดการมองเห็นในแน่ทักทาย say hello ดนๆ กับเปิดการมองเห็นในแน่ทักทาย say hello ดนๆ พอได้กินได้อยากเนาะเฮาบ่มี อาชีพชาวนาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิอันผันตัวมาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็จักสีแนวใดดอกค่ะ พี่มากเอ้ย ดีมากๆจ้าพี่น้อง นี่ล่ะอายุการใช้งานของป่าอ้อยจารุวรรณเนาะค่ะอยู่รอเถียงนี่ล่ะมีใส่โซลาร์เซลล์ เบิ่งเนี่ยค่ะพอได้กินได้อยากเนาะเฮาบ่มี อาชีพชาวนาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิอันผันตัวมาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็จักสีแนวใดดอกค่ะ พี่มากเอ้ยเกิดแล้วล่ะ เพราะว่าขึ้นน้ำเอาเนาะ มันก็อันจะดีแน่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งก็จะให้เบิ่ง ผ้ายางเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะร่องเพิ่นก็จะเกิดแบบนี้จ้า เนี่ย ไปพูนไปพูนจ้า อยู่ข้างหลังจารุวรรณก็เริ่มเกิดหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะมันมีอันลกหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งขึ้นน้ำเพิ่นค่ะ มาออกมาหน้านี่แหละจ้า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง จ้าขอบคุณทักทายกันนาเป็นนาสดๆเนาะค่ะพี่น้อง จารุวรรณก็บ่มีอีหยังแนะนำพี่น้องดอกก็มีแตมาอัปเดตป่าอ้อยนี่แหละค่ะเบิ่งนะคะเบิ่งเบิ่งนี่จ้า มันก็จะเกิดแบบนี้จ้า เนี่ย ไปพูนไปพูนจ้า อยู่ข้างหลังจารุวรรณก็เริ่มเกิดหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะมันมีข้างหลังนี่ก็จะนี่ละอ้อย20วันนะคะ เพื่อนๆ เบิ่งเนี่ยค่ะ อายุอ้อยนี่ก็ 20 มื้อได้เนาะค่ะเนาะ เกิดแล้วล่ะ เพราะว่าขึ้นน้ำเอาเนาะ มันก็จะดีแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งก็จะให้เบิ่ง พาย่างเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ร่องเกิดแล้วล่ะ เพราะว่าขึ้นน้ำเอาเนาะ มันก็จะดีแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งก็จะให้เบิ่ง พาย่างเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ร่องเกิดแล้วล่ะ เพราะว่าขึ้นน้ำเอาเนาะ มันก็จะดีแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งก็จะให้เบิ่ง พาย่างเบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ร่องพอได้กินได้อยากเนาะ เฮาบ่มีอาชีพชาวนาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิผันตัวมาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็จักสิแนวใดดอกค่ะ พี่มากเอ้ย ก็เปิดการมองเห็นให้แน่ ทักทายเซฮัลโหล โดนๆ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาเนาะค่ะเนาะ สิพามาเบิ่งอ้อยปลูกได้ 20 มื้อจ้า ผลผลิตดี มันขึ้นน้ำเพิ่นก็เลยเกิดดีนะพี่น้อง กะเทื่อสิได้เงินเพิ่นดอกจ้า พี่มาก <laughs> เนาะค่ะเนาะ อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็เกิดดีอยู่จ้ะ คันฝนตกมากก็เอาหญ้าได้ค่ะพี่น้อง มันขึ้นน้ำเพิ่นก็เลยเกิดดีนะพี่น้อง กะเทื่อสิได้เงินเพิ่นดอกจ้า พี่มาก